โรงพยาบาลราชวิถีมูลนิธิดวงใจใหม่ร่วมกับ The Open Box Charity Orchestra จัดงานแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวคอนเสิร์ตการกุศล Open Box for Open Heart ครั้งยิ่งใหญ่ ในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ที่โรงละครอักษรา King Power ซอยรางน้ำ เพื่อระดมทุนสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจ ให้ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด กลุ่มด้อยโอกาสระยะเร่งด่วน ให้ได้อย่างน้อย 200 ราย ที่โรงพยาบาลราชวิถี เพื่อลดระยะเวลาการรอคิว ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตครับ
จุดประสงค์ในการจัดงานแทบทุกงานเนี่ยนะคะ จุดประสงค์หลักก็คือการหารายได้นะคะ เพื่อผู้ป่วยนะคะ ทั้งที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็โรงพยาบาลอื่น ๆ ที่มีความประสงค์ให้เราต้องไปช่วยนะคะ นอกจากการหารายได้แล้วเนี่ยก็จะเป็น อะไรที่อยากให้ ทุกคนเนี่ยมาลองดูนะคะว่า เราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะคะออเคสตราที่เป็นวงใหญ่มาก แล้วก็เป็น charity นะคะ ทุกสิ่งอันคนที่มาร่วมงานกันเนี่ยใช้สรรพกำลังของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้คิดหวังผลเป็นค่าใช้จ่ายเป็นอะไรเลยนะคะ ลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะคะ
อย่างความพิเศษมีอะไรบ้าง
ความพิเศษก็คือเราจะมีศิลปินรับเชิญนะคะที่หลากหลายก็มีทั้งคุณป๊อตมีพี่ปุ๊อัญชลีพี่ต้นแมคอินทอชนะคะ วินสควิสแอนิมอลและอีกหลายๆท่านและรวมทั้งมืออาชีพนักดนตรีมืออาชีพนะคะความพิเศษมากๆเลยก็คือเป็นวงดนตรีออเคสตราจิตอาสาที่ ร่วมจิตร่วมใจกันมีทุกเพศทุกวัยทุกอายุนะคะมาอยู่ด้วยกันในวงเดียวอะค่ะนี่คือความพิเศษที่ คิดว่าไม่มีวงไหนมีนะคะค่ะ
ก็คือคอนเสิร์ตทั่วไปเนี่ยนะคะที่น้องๆไปดูกันเนี่ยก็นักดนตรีก็เยอะแต่อันนี้เกือบ200 เกือบ200ชิ้นดนตรีอะค่ะโหพี่เองยังตื่นเต้นเลยคนจัดว่าวันนั้นวงกระหึ่มมากเลยค่ะ อยากเชิญให้มาจริงๆ
และ ค่ะที่พิเศษที่สุดก็คือนักดนตรีทุกคนคือจิตอาสาล้วนๆนะคะค่ะทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายให้ฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะ ซื้อบัตรที่ไหน
ค่ะ ได้ค่ะก็งานนี้เราจัดวันที่ 22 กุมภานะคะเพื่อความชัดเจนก็คือว่า โรงละครที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดนะคะคือโรงละครอักษราถนนซอยรางน้ำนะคะแล้วก็โรงละครนี้มีที่นั่ง600ที่นั่งนะคะเป็นที่นั่งดีๆทั้งหมดเลยนะคะ สนใจนะคะเราเรียกว่าคอนเสิร์ตการกุศลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าซื้อขายบัตรแล้วกันนะคะเป็นบริจาค ตามเปิดใจนะคะว่าเปิดใจเท่าไหร่การติดต่อเนี่ยติดต่อได้2ช่องทางนะคะก็คือมาที่ Facebook นะคะ ดวงใจใหม่นะคะได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะหรือว่า Facebook slash พิมพ์ว่า New Heart นะคะหรืออีกอันหนึ่งซึ่งพวกเราใช้เยอะก็คือ Line นะคะเป็นตัว แอดนะคะแล้วก็พิมพ์ว่า New Heart นะคะ NEWHEART ธรรมดานะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้เรายังไม่เปิดเลยนะคะต้องขอบคุณน้องๆวันนี้จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มจองบัตรค่ะแล้วก็จะใช้วิธีว่าใครสนใจก็บอกจำนวนนะคะแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักเดือน2เดือนพอพี่ดูว่า จองมาเท่าไหร่พี่ก็จะแจ้งกลับทุกคนแล้วก็ จดชื่อไว้แล้วก็มารับบัตรที่วันงานได้เลยค่ะรับรองว่าได้ทั้ง จิตกุศลนะคะอิ่มใจนะคะแล้วก็ได้ความ ตื่นเต้นเร้าใจของงานวันนั้นจริงๆค่ะเพลงเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักและการให้นะคะอยากให้ทุกคนมาฟังค่ะ
ค่ะ
ทั้งเพลงไทยและเพลงสากล
เพลงหลาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณปุ๊
หลายนะคะหลากหลายหลากหลายค่ะ
มีเพลงหลากหลายค่ะ
ค่ะ
ขออยากให้ย้ำรายได้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ได้ค่ะ
รายได้ทั้งหมดจะไปอยู่กับคนไข้ค่ะ อยู่กับคนไข้ 100% นะคะไม่ได้มีในเรื่องอื่นๆเลยยกเว้นคนไข้อย่างเดียวค่ะแล้วก็จะเป็นคนไข้โรคหัวใจ ทั้งคนไข้ที่ต้องการการรักษาทางด้านอายุรกรรมก็คือการสวนหัวใจการถ่างเส้นเลือด และคนไข้ที่มีความจำเป็นต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดหัวใจนะคะนอกจากนี้ก็มีคนไข้ที่ต้องการทำเส้นเลือดเพื่อนำไปล้างไตในคนไข้ที่ไตวายถาวร คนไข้ทั้ง3ประเทศนี้แหละค่ะ ทั้งหมดค่ะ